เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda Civic ครับ ปี ศูนย์ห้า Civic โฉมตาเหี่ยวเครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำเลย ราคาสุดคุ้ม ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองไปครับใช้งานขับเที่ยวครับเดินทางไกลได้สบาย รถยังสวยนะครับ ราคากันแดดกันฝน เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นสมบูรณ์ พร้อมใช้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เครื่อง V-tec นะครับคันหน้าเรียบเดิมบาง รูน็อตยังกลมครับ ไม่มีชนหนัก ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆ เลขเพจต่างๆอยู่ครบครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำทุกคัน เบาะเดิมไม่ขาดสภาพดีทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ เกียร์ธรรมดา เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ